รอศพข้างหลังแล้วเช็คหรือเปล่า
เฮ้ย แล้ว ตัวเปลี่ยนเกมหรือเปล่าฮะสำหรับอินฟิน
ไม่เช็คด้วยฮะ คือน่าจะอ้าว
นี่ไง
นี่ไง
แล้วเอาเลยเหรอ
เอาเลย
เน้น
เข้า
ครับผม
คิวฮะ
ก่อน
โอ้โห
ซึ่งถ้าเป็นกดไก่นี่น่าจะรอยาวๆนะ
อ่าแต่นี่คือกดซูเปอร์ นะครับผมแล้วแฟดมาจะไปปิดจะไปปิดอินฟินนะ เอ็ม เอส ซี ได้สเปซเล่นแล้วเรียบร้อยครับผมสามต่อสองครับ
เรียบร้อยครับ
คือ เอฟ ดับเบิลยู เนี่ยมีบ้านเล่นนะเลยยังไม่ได้จ่ายสโมกออกไปตอนต้นเกมนะ
เฮ้ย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  ก่อนจูริโอสเปรย์คืนเจ้าแมน
เรียบเลย
อ่าแล้วแบบนี้จะเสีย
report
timing นะ
ผมว่า report ว่าเจ็บแล้วต้องเดินไหมแล้วระเบิดลูกนี้เข้าสู่ smoke แต่บานาน่าวันยังไม่เดิน อะไรวะหน้าสิบสิบหกสิบเจ็ดแต่สเปร
ข้อหนึ่ง
โอ้แบบนี้เสียแน่นอน
ย์ตัวไกลเจ้าแมนหวานเจี๊ยบไหม
เสียแน่นอนหนึ่งคน บานาวันน่าจะลงไม่ได้บีลีฟเจ็บแล้วดูฮะ option เยอะๆแบบนี้ดักไว้ไม่ให้เข้าต้นไม้
ไฟดัก
โอ้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรสำหรับ เอ็ม เอสชลบุร
ไอซ์ลี
ี
เรียบร้อย
ร้อย
เรียบร้อยครับผม winner winner chicken dinner เอ็ม เอส ชลบุรี โอ้เก็บไก่เกมนี้ไปครับเกมแรกของวัน
ครับผม
แล้วเห็น
อ้าวแบบนี้งาน
อ่ะหือเป๊ะเป๊ะเลย
งานเข้าแล้วโอ้โห
โอ้โห อ้าวกลายเป็น สามสาม
เฮ้ยกู
โอ้ย
แล้วจะกลายเป็น
ถามจริงเกือบ
โกง
โอ้โหใจร้อนไปหน่อยเจอธนวัฒน์เทรดคืนมาครับผมกรูม
ไป โอ้แล้วน่าจะชุบได้
ได้ครับแบบนี้
ชุบได้นะผู้ชมอะยังชุบชุบไหม
โอ้โอ้โอ้
ชุบไหมชุบสี่สองนะก็ได้ชุบได้เฮ้ยระเบิด โอ้โหติดอะไรอะ
โอ้โห
ติดตู้เย็น
ติดตู้เย็น
แหม
แม่ นี่ไงติดตู้เย็นเหรอเอาแล้วไงสองสองวิกฤตแล้ว
นี่ไง ติดตู้เย็นหรอ
โอ้โหนิ่งกริบเลยฮะตรงนี้
นิ่งจริงฮะหัวใจตรงนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโผ
เฮ้ยชุดเดียวต้องไปหวันชุดเดียวไปหวันไม่ได้
ไม่ได้แล้วโผล่มาเฮ้ยเรียบร้อย
ไม่ได้โดนสวนมาธนวัฒน์ลากไม่ไหวเอาเลยฮะสองหนึ่งงานแล้วครับ
สองหนึ่งแล้วมียาด้วย
สองสอง
สองสองชุบมาแล้ว
โอ้โห
มันจัดลุ้นจัดแล้วไฟเผามาสี่เรียบร้อย
อ่าเหอะ
อ่ะหนึ่งสอง
โน้ตดันจับเจเยอร์ หนึ่งสองถือว่าลุ่มไหม
ขึ้นมาหาข่าวขึ้นมาหาข่าวมาให้เพื่อนละแจงกูลอฟ
เอาละไฟเผาเรียบสองหนึ่งแบบ make sure สองหนึ่งแบบ make sure แล้วเห็นหัวสเปรย์ของโลงดันลากสุดท้า
เรียบร้
ย
อยเม
เอ็มไอ
ไอเอส
ที เอสไก่ที่สองของเขาและห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ของจานเฟรมโนหนึ่งทะลึ่งพูดนะ
เออ เออ
โอเคมิดมิดมิดนะ
เอาแล้วไงเอาแล้วไง เอาแล้วไง ไม่ขาด
แล้วน็อกไหมเอา
น็อกจูริโอก่อนครับ
ไปได้จูโร่ไว้ก่อนครับ
แล้วแฟด
ต้องเพิ่มหรือเปล่า
แล้วระเบิดมา
เอาดิอินฟินขึ้นอินฟินขึ้นแล้วดิ
อินฟินขึ้นน่ะ
เฮ้ยอย่าบอกนะฉีกรู้กฎแห่งการควบคุม
แล้วนูริน
ไปไปชนกับอินฟินก่อนหรือเปล่านี่ไง
แล้วเนตมาก่อน
เรียบร้อยหายไปสองหายไปสามครับผม
วิกฤตละ
แล้วโดนเทมาเหมือนกันนะ ยู เอ็น คิว ไปได้เจ้าแมน
ไม่น่าเลย
เบลมอส
รอไหม
โอ้ยแล้วเสียหายทั้งคู่แล้วเบลมอสทำได้
เอาหัวหัวแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
ด้วยหนึ่งหนึ่ง
โอ้ยอินฟินหลังแต่ผมว่าแมมมอส smoke มี smoke ยังหนาอยู่ว่าเหลือเชื่อเอาแล้วแล้วอินฟินเข้าทาง เอ็ม เอส ซี เอาละไก่นี้เป็นของอินฟินหรือเปล่าแล้ว เอ็ม เอส ซี ไปก่อนเอาเลยครับหนึ่งสี่เรียบ
โอ้โห เรียบ
เรียบร้อย
ร้อย
ร้อย
ดีอิน
อิน
อิน
ฟิ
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 นิตี
นิตี้
นิตี้
เอาฮะนี่คือจังหวะในเกมจริงๆ
ใช่
คือใครหมุนเจอใครก่อนทีมนั้นได้เปรียบ
นี่คือเกมที่ดีที่สุดของชาร์เปอร์แล้วตรงนี้เหลือสี่คนครับผมเป็นเจ้าแมนฮะ
เอา
แล้วเคาะอยู่เคาะอยู่เจ้าแมนเรียบร้อยครับส่งเดเทสจบการแข่งขันไปเลย
อุ้ย กลายเป็นว่ากาเบตเข้าแทนที่แล้วมาอยู่ที่สามเฉยจากจะออกไปอันดับที่ห้าที่หกอยู่แล้วครับ
ใช่ครับ
ใช่ฮะ
โอ้ เอ็ม เอส ซี ปิดแจงกูรอฟให้พื้นที่กับกาเบตเอฟฟิกแล้วไปหันไปยิงทีมอื่น
แล้วผม ยังไงเอ่ยแม็กโซนัทมุมนี้น่าจะโดนกดอยู่ฮะขยับลำบากครับสคีตหันมาโฟกัสซ้ายมือฮะแล้วนูรินได้ทางด้านของตีน้อยไหลตายไปครับ สี่สองหนึ่งนะตอนนี้
ครับผม
โอ้แบบนี้กาเบตน่าจะอาจจะจบอันดับที่สองนะโฟกัสแบบนี้แล้วแม็กโซนัทไปได้จ็อบแจ๊บด้วยฮะ
เอา
แล้วจะเอาอีกหนึ่งหรือเปล่าแต่
โอ้โผล่มาแม่เจ็บเหมือน้กันนะแมสโซนัส
อุ้ยโอ ย หมวกแดงเกาะแดงมาเลยครับตรงนี้
ใช่ครับผม
และคือมันมีเนินให้เอ็มชลบุรี reset ตัวเองด้วยนะ
ใช่ฮะ
อุ้ยตองเคตองเคไหลมาด้วยความเกรี้ยวกราดแต่ยังขึ้นไม่ได้ครับ ไม่มี option ด้วยนะโอ้โหนั่งแบบนี้
โอ้ยโล่งโล่ง
เกินไปครับแล้วเห็นสเปรย์
ฟรีเลย
สเปรย์ไปได้หรือเปล่าเรียบร้อย
เรียบร้อย
กาเบตเหลือคนเดียวครับผมและรู้ตำแหน่งด้วยนะตรงนี้เอ็มเอสชลบุรีกำลังจะได้แชมป์ที่สองของวันนี้ครับผม
เรียบ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ร้อย
เอ็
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 มเอ
มเอส
มเอ
สชลบุรี
ชลบุร
ชลบุรี
ี
โอ้โหสองไก่ในวันเดียวฮะสี่เกม เอ็ม เอส ซี
โอ้สุดยอดฮะ
PUBG Battlegrounds เปิดให้เล่นฟรีแล้วทั้ง พี ซี และคอนโซล